สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมเจอกับผมอีกแล้วนะครับผม Esso life Freedom นะครับผม วันนี้เราก็มาเดินเล่นนะครับชิวๆนะครับผมดื่มด่ำบรรยากาศนะครับกับดวงอาทิตย์ตกนะครับผมที่ชายหาดนะครับผมวันนี้เราก็มาเดินเล่นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาอะไรแปลกๆนะครับดูกันนะครับ เราจะมาหาดูสิ่งมีชีวิตนะครับผมที่มันตายนะครับผมที่มันตายแล้วก็มาเกยตื้นอยู่ที่ทะเลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่ามีอะไรนะครับเดี๋ยวผมแผนกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ เราไปหาดูครับว่าจะมีอะไรแปลกๆไหมนะครับผม อันนี้เป็น หาด อยู่ใกล้ๆตัวเมืองเรานะครับผมที่อยู่พัทยานะครับ พัทยานะครับ โอ้โหเห็นนะครับเห็นแล้วครับหนึ่งตัวนะครับผม สิ่งที่มีชีวิตแล้วตายนะครับผม นี่ เลยนี่เลยนี่เลยนี่ อันนี้เป็นหอย เอ้ยอันนี้เป็นเม่นกระปุกนะครับนี่ เป็นซากของเม่นกระปุกนะครับอ้าว เอ้ยเหลือตัวนี้ก่อนนี่อันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นก้ามปูนะครับอันนี้เป็นก้ามปู มีอะไรแปลกๆนะ นี่ อันนี้เป็นชิ้นส่วนของ หมึกกระดองครับของหมึกกระดองที่เรากินนะครับนี่ เดี๋ยวเราเดินไปอีกโอ้โห นี่อันนี้เป็นหอยเม่นนะครับ เฮ้ยเป็นหอยเป็นเม่นกระปุก โอ้โหอันนี้ตัวใหญ่นะครับอันนี้เป็นปลาบ้ากระเป้านะครับดูดิ ดูดิ อันนี้ตายมาแล้วก็มาเกยตื้นนะครับเดี๋ยวเราเดินเล่นกันนะครับ โอ้โหบรรยากาศได้เลยนะครับผม ช่วงนี้พัทยาก็คน ท่องเที่ยวก็ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวเราเดินเล่นครับ ด้วยวิวตอนนี้ดวงอาทิตย์กำลังตกนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยนี่ว่าอะไร แล้วก็มีขยะด้วยนะครับผมโอ้โหสกปรกนะครับ หอยเม่น หอย เม่นกระปุกเยอะมากนะครับนี่เม่นกระปุกเป็นซาก ของเม่นกระปุก อันนี้ก็น่าจะเป็น เศษปะการังนะครับ อันนี้ก็เป็น หมึกกระดองนะครับโอ้โหน้ำ โอ้นี่มันตัวใหญ่มากเลยครับดูดิ อันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย โอ้โหดูดิ อันนี้เป็นหอยแมลงภู่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่มากเลยนะครับ เป็นหอยแมลงภู่ นี่ก็เป็นปลาทูครับปลาทูน่านะครับปลาทูน่าที่ตายแล้วนะครับ ส่วนมากจะเป็น อันนี้เยอะมากนะครับนี่ อ๋อมีสาวๆด้วยครับ เอ้น้องมากับใครครับ มาคนเดียวเหรอครับอ๋อเท่าไหร่ครับนี่เท่าไหร่ เดินเล่นชิวๆนะครับอ๋อตอนนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับดูดิ นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะนะครับผม เดี๋ยวเราเดินเล่นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเรือ เหมือนเรือประมงนะครับ อ๋อไอตัวนี้ผมเคยดูใน YouTube อยู่นะครับผมว่า จะมีชาวบ้านนะครับออกเรือนะครับออกเรือไปหาปลานะครับแล้วก็จะมีตอนเช้าครับเขาก็จะมาวางขายนะครับวางขายแถวนี้เลยนะครับเป็นอาหารทะเลสดๆนะครับ นี่ อ๋อนี่ตัวใหญ่มากเลย อันนี้เป็นปลาอะไรไม่รู้นะครับตายหาไปหมดแล้วนะครับ แต่เม่นกระปุกเม่นซากเม่นกระปุกเยอะมากครับนี่ ซากเม่นกระปุกนะครับ เยอะมากนะครับ เฮ้ย ท่านผู้ชมท่านผู้ชม อันนี้เหมือนปลาเก๋าเลยนะครับนี่ปลาเก๋า น่าเป็นปลาเก๋านะครับ โอ้โห บรรยากาศโดยรอบตอนนี้ครับช่วงนี้เป็นหน้ามรสุมนะครับคลื่นก็จะแรงหน่อยนะครับ แต่บรรยากาศก็โอเคครับรวมๆนะครับผม อ๋อมีเครื่องบินด้วยนะครับ เครื่องบินด้วย โอเคนะครับผมก็เดินเล่นชิวๆนะครับผมถ้า ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาทำคลิปใหม่ๆให้ดูนะครับสวัสดีครับผม